สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ กับการสอนเขียนโค้ด Arduino นะครับ EP นี้ก็จะเป็น EP แบบว่าวิธีใช้บอร์ดจำลองนะครับผมก็ไปดูกันเลยครับก่อนอื่นนะครับให้เปิดเว็บตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ตามนี้นะครับผมถ้าใครดูไม่ทันก็ไปดูได้ครับ ก็เข้ากันเลยครับ พอมาหน้า Google นะครับให้คัดลอกตัวนี้มาครับที่ผมคัดลอกนะครับก็ Ctrl Ctrl V วางเลยครับ Ctrl C Ctrl V วางเลย ก็พอ Ctrl C Ctrl V วางแล้วนะครับ มันจะเข้ามาหน้านี้ใช่ไหมครับ ให้ทุกคนเนี่ยกด sign in นะครับ log in หรือเปล่านั่นแหละครับ แล้วก็ log in ไป Google ของตัวเองนะครับ พอ login เรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็เป็นแอปจำลองนะครับบอร์ด นี่ก็เป็นพวกบอร์ดนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ4บอร์ดเลย ผมจะเลือกใช้เป็นESP 32นะครับผม เป็นบอร์ดตัวนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นแบบว่าพวกจำลองโค้ดนะครับผมแต่หลายอย่างนะครับ มันมีแบบว่าโค้ดจำลองไฟอะไรต่างๆครับในนี้มีไว้ให้หมดเลยครับ ถ้าใครจะมาลองใช้ก็ลองใช้ได้ครับ อันนี้เป็น standard นะครับผม ว่าไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นแค่บอร์ดเปล่าๆเลย ส่วนด้านล่างก็มันเป็นโค้ดหลายๆอย่างครับ นี่ครับ ก็อันนี้เป็นคือแบบว่าโค้ดที่แบบว่าเขียนไว้แล้วนะครับ มีไฟอะไรเรียบร้อยแล้วครับ ประมาณนี้เลยครับ นี่ครับผมเขาเชื่อมต่อไว้ให้หมดแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ นี่เลย ลองกด run ดูครับปึ๊บเนี่ยมัน run เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับว่ามัน run ไปแล้วนะครับ เห็นไฟไหมครับ ไฟสีแดงๆนี่เห็นไหม ตรงนั้นแหละครับ คือ run เรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นแบบว่าพวก item นะครับต่างๆครับ พวกสิ่งของอะไรเงี้ย พวกสาย พวกตัวต้านทานอะไรพวกนี้ครับ กดที่รูปบวกเมื่อกี้เลยนะครับ มันจะเป็นบอร์ดว่าใช้ได้เรื่อยๆเลยครับ เอาทดลองใช้กันได้ครับผม เว็บนี้นะครับ โค้ดก็ด้านซ้ายมือเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นบอร์ดนะครับ ด้านขวามือ ESP32 นี่น่าจะใช้ง่ายสุดแล้วครับ เห็นไฟไหมครับ เรากดปุ๊บมันจะติดไฟนะครับ ประมาณนี้เลยครับ นี่ครับผม ประมาณนี้เลย ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ